กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อบรรยากาศยาม เศร้าๆเนาะพี่น้องเนาะยามเศร้าๆ <laughs> บรรยากาศยามเศร้าๆตอนนี้กำลังสิไป เก็บจิหล่อพี่น้องบ่ฮู้ว่าจิหล่อสิมีบ่หรือจังใดเนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำท่วมทีบ น้ำคือสิออกแก่งพี่น้องเอ้ยเฮากำลังว่าสิไปเก็บจิหล่อนี่ ว้าวของมักใหญ่พี่น้อง เอาของคัดแอลข้างแน่ เอาของใส่แอลข้างแน่พี่น้องเอ้ยของมักใหญ่เลย อันบาวต้นกล้าเพิ่นว่าให้ถ่าป้านี้ยังบ่มาถึงจะได้ไปก่อนเลยเลยพี่น้องแบบถนนหนทางกับเปื้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ เหตุผลคือเฮาอันอันนี้ไปเนาะพี่น้อง ก็คือแบบว่า เอาล่มไปก็คือแบบว่าอัน ยันน้ำเขาโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลาเขาถ่ายคลิปยันน้ำเขาโทรศัพท์ก็เลยเอาคันจ้องไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะคันแม่นไปแต่ตัวเปล่าบ่เอาหยังเลย <laughs> บ่บ่เอาคันจ้องไปอีกเอาแต่ของเราไปเลยเนาะ อันนี้ยันน้ำเขาโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย ก็เลยเอา ล่มไปนำเนาะ จากนั้นก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเฮาสิได้บ่หรือจังใดเนาะ บ่ต้นกล้ายังบ่มาอยู่น้ำท่วมที่ สังเกตน้ำอยู่แถวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สังเกตน้ำอยู่แถวบ้านเฮาได้เลย แบบพ้นไหนแบบตกแห้งอะไรพี่น้องบ่รู้น้ำนั่นไหลท่วมทางเลย อ้า ฝนตกแบบ หนักหน่วงเลยพี่น้องเอ้ยแบบพายุเข้าอะไรเนาะ เฮาก็สิลงไปเลาะเบิ่งจิหล่ออยู่หน้าต้นตาลพุ่นแหละพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะแบบว่าคนก็ไปหลายพี่น้องเอ้ยแบบเกือบเบิดบ้านพุ่นแหละเนาะ สวยๆมาเขาเจ้าก็สิตึกสะดกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็หาอยู่หากินเนาะฝนตกก็มีอาหาร อาหารเกิดพี่น้องเอ้ยถ้าฝนตกก็เนาะ ผู้ใด แบบว่าเคยไปลาดปูลาดปลากับไปลาดปลาเนาะพี่น้องไปตึกแหเนาะ ตึกสะดุ้ง หยกสะดุ้งแต่ว่าเฒ่าแม่บ่อยู่ปกติเฒ่าแม่สิไปหาหยกสะดุ้งพี่น้อง ดูนี่ทางเขาเฮือนซ่านเขาเจ้าน้ำท่วมเบิดเลย จังได๋ก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะพี่น้อง ว่าน้ำสิน้อยสิหลายส่ำใดเนาะ พี่น้อง สังเกตถนนหนทางบ้านน้องนัดพี่น้อง บ่ได้เป็นตาเลยยามนี้นะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลื่นก็ลื่นเวลารถอันแล่นมานะพี่น้อง อืม ถนนหนทาง แล้วก็น้ำแบบโอ้ยหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ถนนหนทางตอนนี้รถยังบ่ได้เที่ยวเนาะถ้ารถแล่นนี่บ่ให้เว้าเลยความเปื้อน น้ำไหลก็ถึก เปื้อนแห้งแต่ถ้าพ่อไปก่อนบ่ฮู้ว่าฮอดไสเลยพี่น้องเอ้ย น้ำออกแก่งบ่หรือจังใดเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิได้จิหล่อจักโต <laughs> หรือว่าสิบ่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันไปลุ้นนำกันพี่น้อง อารมณ์มากั้งอันยันฝนเข้าอันโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยหนทางบ้านเฮาบ่ได้เป็นตาเลยพี่น้องเอ้ยขะยามนี่บอกว่าขอบอกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> คือสิบ่มีผู้ใดอยากเที่ยวอันทางบ้านน้องนัดเนาะก็เด้อกระดออะไร ถ้านั่งรถอันใหญ่นะเออแม่นรถยนต์รถหยังน่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านั่งรถอันมอเตอร์ไซค์นี่โอ้ย เปื้อนแล้วก็ยันพากันล่มเนาะพี่น้อง น้ำลายขนาดเลย อุ้ยน้ำลายตัดตาดพี่น้อง ฮอดหน้าต้นตาลแล้วตอนนี้เนาะ ฮอดหน้าต้นตาลแล้วพี่น้องป้าน้ำออกแกงอะไรพี่น้องสิไปทางใดเด้บาดนี้ไปผู้เดียวบาดนี้ ย่านน้ำมัน ตกหลุมตกบ่อน้ำผาดไปจะเฮ็ดจังใดเนาะถ้าพ่อไปทางใดเนาะบาดนี้ สิไปแนวใดเด้ <laughs> มาฮอดแล้วก็อุกใจบาดนี้สิไปแนวใดบาดนี้ <laughs> ถ้าพ่อลงมาก่อนคือสิไป ฮอดแถวใดเลยแหละ ป้าโธ่ เข่ากำลังงามเลยป้าเข่าเขียวขนาดเลย กำลังเขียวงามเลยเข่าพี่น้องเข่าหน้าแม่อเนย แต่ตอนนั้น ตัวที่ว่าเพิ่นดำใหม่น่ะน้ำแม่น้ำท่วมเบิดแล้วบ่ พี่น้องน้ำไหลลัดทางเลยบ่ฮู้ว่าทางขาดบ่หรือจังใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางน่ะเคยขาดพี่น้องเวลาแบบน้ำท่วมน้ำเสาะทางอันสิขาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผู้ใดขี่รถก็ เป็นตาย่านอยู่พี่น้องเถื่อว่าตาเฮาบ่เห็นว่าทางขาดพอดีตกหลุมเลย น้ำก็พัดแห้งแห้งเพราะว่าน้ำออกแก่ง น้ำออกแก่งพี่น้อง ทุ่งนาสีเขียวกลายเป็นทะเลลาวไปเลย แต่ว่าตอนนี้น้ำยังบ่ขึ้นลายนะพี่น้องเนาะถ้าฝนตกบ่หยุดบ่หย่อนน้ำอาจสิขึ้นแบบ ท่วมทีบเลยพี่น้องตะเก่าน้ำขึ้นมาฮอดแบบแถวเทิงพี่พี่น้องพี่ มาฮอดแถวหน้าต้นตาลพี่เนาะ แต่ว่าตอนนี้น้ำยังบ่ได้ขึ้นมาแห้งพี่น้อง แต่ว่าถ้าฝนตกบ่หยุดก็น้ำก็อาจสิขึ้นมาแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ป้าน้ำท่วมบ่เลย ลงไปเบิ่งคักๆก่อนเนาะพี่น้องจังหาจังไปเก็บจีหล่อกัน บ่าต้นกล้าตัวแล้วว่าสิมากับบ่มาจ้อยแนมหลังกับบ่เห็นจักเถื่อ ฝนตกแบบนี้นะน้ำท่วมแบบนี้นะบ่ได้ขึ้นแต่จิหล่อพี่น้องนับแต่ขี้เข็บแมงงอดแบบแมงสมปิเนาะหรือว่าเป็นหมุดเป็นแมงนะพี่น้องสิขึ้นจนเบิดแล้วเฮาก็ต้องระวังเนาะเวลาเฮาเข้าป่าหรือว่าขามน้ำเนาะไปเก็บปันจิหล่อเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องระวังที่สุดเลย ป้า น้ำท่วมเบิดเลยพี่น้อง อุ้ย พอดีแบบได้โอกาสแบบคือมาย่อนสะดุ้งเนาะพี่น้องคือสิคักเนาะ น้ำท่วมทางเลยบ่ฮู้ว่าทาง ปกติบ่หรือว่าทางขาดไปแล้วเนาะ บ่กล้าสิขามได้พี่น้องน้ำแห้งๆน้ำแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย ป้าท่านผู้ชม น้ำแห้งขนาดเลย <laughs> น้ำแห้งอะไร ข้างหลังเขามีแต่น้ำเลยพี่น้อง เอาล่มมากั้งก็คือมากั้งอันยันถืออันโทรศัพท์แหละเนาะ ป้าน้ำแห้งอะไร เฮาสิพาท่านผู้ชมไปหาเก็บจิโร่เนาะบัดนี้เนาะ บ่กล้าสิข้ามพี่น้องเอ้ย บ่กล้าสิข้ามไปฝั่งนั่นถ้าบ่มีคนพาไปแล้วคือ แล้วเถื่อแบบว่าเฮาตกหลุมตกหยังไปล้มนะพอแห้งเลย น้ำสิไหล <laughs> ผัดคะน้ามักจับพอดีเลยพี่น้องเอ้ย อืม ฝนตกหนัก ทำให้แบบ ทางผ่านหรือว่าทุ่งไร่ทุ่งนากลายเป็น บ่อนน้ำเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ตอนนี้เราเห็นนั่น บ่มีฮอดผู้จับกล้องให้พี่น้องเอ้ยบ่มีตากล้องสำเด้อ โอ้โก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  บ่อยากสิเสี่ยงลงพี่น้องเอ้ย ยันตกหลุม ก็สิผู้แหละไต่คันหน้าขามไปพูน ฝั่งพูนเนาะ คือบ่ค่อยเห็นคนหรือว่าเขาเจ้ายังบ่ได้มาบ่หรือจังใดเนาะ หรือว่าเขาเจ้าเขาอยู่แถวป่าแล้วเราบ่เห็นบ่เนาะ ถ้าพอก็เงียบเลย เด้บ่าวต้นกล้ามาเลยพอ คิดว่าสิตัว ตัวกันอุ้ยคนกำลังหลังมาพี่น้องไปก่อนไปก่อนพี่น้องเอ้ยคนกำลังหลังมาตอนนี้ ได้ยินคือว่าเสียงรถกับปานนั่น เขาสิเก้าสิขามได้บ่หรือจังใดเนาะ แม่นอลีทานผู้ส้มรถมา แม่อเนยมาดำหน้าพี่น้อง เห็นแต่ปลาย น้ำเกือบท่วมเลยถ้ามาบ่หยุดบ่หย่อนท่วมแน่ๆเลย ปกติก็ท่วมอยู่แล้วแถวนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ยังแก่งน้อยพี่น้องเอ้ยยังแก่งบ่แห้งเนาะน้ำยังออกแก่งบ่แห้งเลย บางบ้านเพิ่นก็บ่ได้เก็บจิโร่ดอกพี่น้องเพิ่นบ่เคย แต่ว่าบ้านเฮาถ้าน้ำท่วมแล้วแม่น เลาะเก็บจิโร่เลยพี่น้องเอ้ย ผลบาต้นกะ สิไปทางไหนมาพี่ ตอนนี้ก็บาดเสียวอยู่นะพี่น้อง บาดเสียวคือยันล่มตุ้มแล้วก็โทรศัพท์ตกปุ <laughs> วู้เอิ้นสกันบ่าวต้นกล้า เอิ้นหาท่าพ่อก่อน พี่น้องสิไปทางใดดีบาดนี้ ฮะ น้องนัดคือบ่มีบ่อนไปเลยบาดนี้ สิไปหน้าใดบาดนี้พี่น้อง น้ำคือมาแห้งแท้ ป้าเถอะ ท่านผู้ชม น้ำแห้งอะไร อุ้ย ท่านผู้ชม นี่ ว้าโธ่ตัวบักใหญ่เลย อ้าย เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ขามมาได้แล้วเนาะ ขามมาได้แล้ว เบิ่งเบิ่งเอาตะกะแตนก่อนอันนี้คือตะกะแตนเด้อพี่น้องแมงตะกะแตนเนาะอุ้ยนี่โอ้บ่าวต้นกล้าแล้วก็พออันเนยเนาะอยู่ทางนั้น เราไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าถ้าพ่อเพิ่นมาก่อนอยู่ทางใดเนาะ จับอยู่ตามต้นไม้เนาะพี่น้อง อันนี้น้ำขึ้นบ่แห้งเนาะถ้าน้ำขึ้นแห้งนะแบบ อุ้ยอุ้ยแมงจีนายก็มีพี่น้อง นี่ตัวจีนายเนาะพี่น้องเนาะนี่ จับปับเออนี่พวกพี่น้องตะกะแตนก็หลายๆ แน่ตัวจีนายไปเลยโอ้ยลงน้ำไปเลย <laughs> อย่าเอาเอา พี่น้องแมงจีนายตะปูตะโปะอยู่นี่อุ้ย อุ้ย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 ไปทางใดเลย เน่ เออหลักไปคือกัน ตอนนี้กับบูว่าเขาบ่าวต้นกล้าไปหอดไซเลยพี่น้องแต่ว่าเขายัง เลาะส้มวิวอยู่ <laughs> จิหลอกก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็หัวเปียกไปเลยเนาะ จิหลอกก็ได้อยู่เนาะยังได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย หาต่อไปเนาะ ตั๊กแตนพี่น้องตัวบักใหญ่ นี่ อ้า ขี่เคฟพี่น้องโตบากไง อุ้ยไปแล้ว น้ำกระลายสมควรพี่น้องเอ้ยย่างอยู่แถวน้ำ เออมึงสิจับตัวนี้สิได้อยู่บ่หรือจังใด อ้ายได้แล้ว ระวังสุดๆคือยันตกหวยพี่น้อง ถ้าตกหวยตกห้องแล้วแบบ พมวามไปแล้วได้ <laughs> อย่านำผัดเขากอไผ่อย่างที่เนาะพี่น้อง ระวังสุดๆเลยตอนนี้ พออันเนยนะมาหาเก็บก่อน หาเก็บอยู่แถวต้นไม้เพราะว่าแมงกิ กิโปมเนาะพี่น้องเนาะ สิขึ้นมาอยู่แถวต้นไม้เนาะกิโปมหรือว่าจิหล่อเนาะ อุ้ยสำหนึ่งสิบ่เห็นท่านผู้ชมนี่ ลี่อยู่ทางนี้อุ้ยนี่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  นี่ อุ้ยบ่ได้ซ้ำ <laughs> โอ้สิไปได้จังใดนี่ น้ำบ่เลิกปะโทบ่นี่ฮะ ไปเบิ่งน้ำเขาบ่ต้นกะก่อนว่ามีบ่หรือจังใด ได้หลายบ่ พอน้องอเนยมาก่อนหมู่เลยผู้บ่าวต้นกะว่าป้าเถอะ มาหาเก็บก่อนเลยแท้นี่ โลดไผมากกะกลับเมื่อพี่น้องเอ้ย เลิกกันแล้ว ในไซในไซในหลายเติบแล้ว
มันรัก
มันรักแน่ใดหมุดน้ำ ที่หลอกคันมีกันโตบาดใหญ่เนาะ
ก็ง่ายคนได้หลาย
พอใหญ่นะ โอ้แถวดอนป่าว่าสันเอาเนี่ยนะนะนะมิงจีน่ายนะ
ป่ามันสิหลายกว่านั้นนี่
อืมน้องนับแต่งู งูก็ขึ้นมาสนอยู่ถึง สบายดีเด้อเลาะเก็บ ที่หลอกโอ้สั่นนะ สั่นฮะก็ไม่อยากเห็น อุ้ย แม่งอันนี้หมดน้ำเนาะ เออมันก็หมดน้ำไปวะ มึงดูนี่ถือมาสิซื่น มาแคนกดไว้ <laughs> ไปลองหาต่อ อุ้ยนี่มันป้า ละลายตน กำลังเก็บมวนเลยพี่น้องเอ้ยสิเลาะเขาทางป่าต่อเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันอยู่ทางป่าพี่น้องไปเลยไป พากันเลาะเขาป่าปิดได้แล้วคันล่มนี่ โอ้
สวัสดีพี่น้อง ที่มาใส่
แนวใส่เออว่าต้นกล้าหาก็ได้ หน่อยหนึ่งพออันนี้ว่าพอใหญ่ได้ลายว่าสันไปเขาแถวป่าพอจะว่าลาย
นี่นี่เก็บเบิด ตัวนี้ไม่
เออ เก็บเอาจนเบิด น้ำไหลตัดตาด กิโลละ ว้ายมันจีนาโอ้ยพี่น้อง จิโร่แขนอ่อนโตนอยู่พี่น้องเอ้ยป้าตัวบักใหญ่
น้ำมันผัดมาเรื่อยๆเลย
เน่เน่ไปแล้วโอ้ยเกือบบ่ได้ พอเนยมาเอาในตอนนี้นะพอเนย ว้ายตัวขี่เคฟ โอ้ยตัวบักใหญ่อะลีอืม
คนใหญ่ๆโอ้ยตัวใหญ่ ไม่ไข่ได้นี่
หาเบิ่งคักๆหาเบิ่งคักๆ
ไม่ไข่
โอ้ยยังบ่ได้ไข่ดอกน้ำมัน <laughs> แสดงว่าแถวป่าแห่งศิลายแถวในป่านะ
ในป่าหลายที่สุด
อุ้ยไปไปไปเข้าแถวในป่าพอ
ไหลมันผัดมันกอดไหมเลย
อืม ไหลผ่านมากอดใหม่ว่าสัน
มันจะอยู่ในป่าคนหลังของมัน
มีคนอยู่บ่
เจ้าปากก้อน
เออ
เอาให้
สะพอจังเงียบ ป้าพี่น้องตักอุ้ย กำลังช่วงว่าป้าตะกะแตนตัวบักใหญ่พอไปจ่อย โทโทโทน้ำเขามาแห้งแท้ท่านผู้ชม น้ำแห้งแท้เนี่ย อืม จิโร่ตัวบักใหญ่นี่ อุ้ย ไอ้ไปแล้วนี่ได้เสย เห็นบ่เออ อยู่แถวป่านี่สิมีกลัวคือว่าแหละ
ถ้าเก็บหุ่นนะ
เออ
มันจะรู้ตัวให้
นั่นเห็นอีกแล้วจับเอา ตัวบักใหญ่เลยพ่อโอ
ใหญ่อ้ยู่
ยตัวบักใหญ่ไปนี่เป็นหวยพี่น้องเอ้ยตกหวยนะเว้ยน้ำไหลเลยนี่ น้ำผัดไปเลย โอ้ย ใบตองอะนะพี่น้องงอยอยู่ในใบตอง นี่ พี่น้องเจออีกแล้ว อุ้ย ถ้าว่าน้ำท่วมแบบนี้บ่ยากไปขุดเนาะพี่น้องเนาะ หาจับเอาเลยงอยตะโปด ตัวบักใหญ่นี่ท่านผู้ชมอุ้ยนี่
เราเต้นเข้ามาน้ำบ่แห้ง
เนยว่าเฮากายจิหล่อสันจิหล่อตะปูตะโปะอยู่คือบ่อ้าวว่าสัน <laughs> เออ มื้อเช้านี่น้ำบ่ได้แห้งปานนี้พอเนยว่าตอนนี้ว่าน้ำแห้ง น้ำแห้งขึ้น ก็ได้ว่าบ้านเพิ่นบ่เคยเก็บจิหล่อเนาะเอิ้นถามว่าต้นกะพี่น้องเอ้ย ว่าเคยเก็บจิหล่อบ่ เพิ่นว่าเคยเคยว่าซั่น บางบ้านเขาเจ้าก็บ่เคยเก็บคือว่าแล้วเนาะ จำบ่ได้เลยเด้อพี่น้องเอ้ยจะจะวางได้เป็นหวยบัดนี้ บอกกล้าอยากย่างลงไปยันเป็นหวยระหว่างนี้เนาะพี่น้อง เก็บอยู่แถวป่าพี่น้องเอ้ย หาเก็บจีหล่ออยู่แถวป่า บุป่าบุดง ระวังยันแมงอันหลายกับพ่อแห้งเนาะ ขี้เข็บแมงงอด ลายขนาดเลย โก้ยโก้ยโก้ย ฮะ เสียงบ่ต้นกะปักดังๆอะยังตอดว่าซั่น ยังตอดนั่น โอ้ยเบิ่งในเด้อเบิ่งในเด้อ งูเห่าและตายแล้ว ตายกับถี่เลย แม่นงูบ่ โอ้อาโท
เออแค่นั้นแล้วมันจะมีอยู่กิโลแค่ลุ่มเดียวเลี้ยงดู
ยันห้องไห้
ไปเขาเห็น
ยันห้องไห้เบิดมือเบิดคืนอยู่พี่น้องคันไปกลับเขานี่เอ้ย บ่อยากสิคิด เคยเลยเธอหนึ่งจนสิตายพี่น้องเอ้ยไห้อยู่เบิดมือ เบิดคืนจนถ้าแบบซองมือจังได้เศร้าป้าโธ่ เจ็บคือใจสิขาดนี่แหละพี่น้องเอ้ยขี้เข็บอันนี้พี่น้องแดงจึงคืงอยู่อุ้ยอุ้ยพี่น้องอุ้ยนี่ต้นต้นไปอีกแล้วนั่นโอ้ยสองตัวสองตัวต้นอู้อู้อุ้ยพี่น้องเอ้ยจิหล่อลายอลี
โตไปลูก
หู
ไปแล้ว
แล้วมาต้นมาต้น จิหล่ออุ้ยพี่น้องเอ้ย
ตายจะเสีย
อุ้ยยังจับขาว่ะสันว่าไปตาย่าลาย เอาดีๆนะค่ะแต่ขุบเมื่อกี้เนี่ยก็ค่าแต่ขุบจิหล่อเมื่อกี้เนี่ยก็อุ้ย
มันกี่ข้ากิโล
เออ จิโหลลายเลยพี่น้องเอ้ย จากไหลมาทางไหนทางไหลมาทางนั้นทางนี้เนาะน้ำหากะขึ้นพี่น้อง เมื่อเช้านี่น้ำยังบ่ได้มีเลยพอเนยว่าแถวนี้นะ ผ่านผู้ชมเห็นอีกแล้ว ตัวบักใหญ่เลยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไหลลงในน้ำไหลลงในน้ำ คันเห็นแล้วบ่พลาดต้องได้คูโตเลยนี่ได้อีกแล้ว นี่พี่น้องตัวบักใหญ่เลย อู้ นี่สิไปใส่มันม่วนน้ำกันพี่น้องปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้าอุ้ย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 ไหลน้ำใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้อง ลายแต่แท้นี่อุ้ยนี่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  ภาพซองเลยนี่ จับอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยไอ้ได้หอนแม่ขนุนพี่น้องเอ้ยแม่ขนุนแดงตัวบักใหญ่เลย นี่ที่รอ มาบ่ได้มันไม่มาอย่ามาแว่นมานี่แว่นมาทางนี้ พุ่นบ่าวต้นกล้ากำลังเป้านางกิ๊กตอนนี้ กิกกี้กับมันแม่น้องแก้มบุ๋มกับลูกสาวเพิ่นมากับกิกกี้มาเนาะพี่น้อง มาหิมาไปไว้ ลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา <laughs> พี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆเลย นี่ ลอยขึ้นมานะแม่ ขึ้นมาขึ้นมา พออเนย มาไวๆ ฮะ อุ้ย อู้ยมาไวๆ เสียงดังสนั่นเลย ฮะ ว้าวคุณสิเมื่อไวแท้ เอาเกิบกิกกี้ไป เออนั่นแหละสิไปทางนั้นเลยมามามา นี่พออันนี้กำลังสิเมื่อป้าประมาณร้อยกว่าโตว่าสั่น มาไวๆกี้ ตัวปักใหญ่เลย มาไวๆมาทางนี้ กิกกี้เห็นบ่ โอ้ยกิกกี้ก็เห็น ฮักกะมานี่กิกกี้
สบายดีป่ะลุง
อืม อืมปะปะไผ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 อยู่ทางนี้เหรอ ผู้สาวทางไหนสิไล่เบิ่ง ฮะ ไล่กุ้มอาจิโล <laughs> ได้ไล่บ่
ได้เวลาเดี๋ยวลุงพาของเข้าไป
เนี่ย ไผเอาของไปน่ะร้อย
ลุงพาของเลย
เออ
ไปแน่น
หมูนางกิกกี้แน่นได้ไล่บ่แน่น ใช้แม่ตัวน่ะ พ่อภาษาตู้อยู่ บ่พ่อบ่
อืมคืออะไรไปทาง
อืมป้าป้าป้าเข้าไปแถวป่าเนี่ยออกมาคักแล้วเดี๋ยวนี้
ระวังเทียบได้
ป้าเถอะ
เทียบได้
สิเก็บลายแล้ว <laughs> อย่าคองูเด้อ
ว่าว่านั่นก็บอกอยากงู
<laughs> อืม ตอนนี้ก็ได้ลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องตอนนี้เราก็ได้ลายเติบแล้วโอ้ยเบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ย เต้นไปเบิดแล้วส้มเบิ่งเมื่อกี้นี้ เกือบอัดของบ่ได้พี่น้องเอ้ย ที่หลอกก็ตายอยู่เยอะๆอยู่ ได้อยู่ดอกกันประมาณห้าหกสิบโตเนาะยังได้บ่หลายพี่น้องเอ้ยสิเลาะต่อพี่น้อง สิเลาะต่อพี่น้องเอ้ย เอาเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้าถ่ายไปมันก็สิยาวเกินเนาะพี่น้องเนาะ ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี บรรยากาศแบบโหน้ำพี่น้องเอ้ย